พระเจ้าเก้าตื้อแห่งอาณาจักรล้านนา ถือว่าเป็นพระโลหะที่ใหญ่ที่สุด ในอดีตนะครับเป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดในอาณาจักรล้านนา สร้างมาตั้งแต่ 520 ปีก่อน นะครับวันนี้นะครับทุกท่านสามารถไปกราบได้ในพระอุโบสถวัดสวนดอกหรือว่าวัดบุพารามนะครับ ถือว่าเป็นพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในล้านนา เปรียบเสมือนกับเป็นพระพุทธชินราชแห่งอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อเนี่ยนะครับก็สร้างด้วยโลหะหนัก9โกฏตำลึงนะครับเก้าตื้อเนี่ยตื้อเป็นคำในภาษาเหนือแปลว่าหนักพันช่างหรือว่าหนักพันกิโลกรัมเพราะฉะนั้นเก้าตื้อก็คือ 9,000 กิโลกรัมนั่นเองนะครับซึ่งพุทธรูปองค์นี้นะฮะสร้างมาตั้งแต่สมัยพญาเมืองแก้วซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์มังรายนะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2047 นะครับเป็นพุทธรูปแบบเชียงแสนฝีมือช่างล้านนาและสุโขทัยนะครับหน้าตักกว้าง 8 ศอกหรือว่า 3 เมตร สูงนะครับ 4.7 เมตรนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นพระองค์ประธานในวิหารนะครับ วัดบุพารามหรือว่าวัดสวนดอกซึ่งแต่เดิมนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะให้ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับแต่ก็มีตำนานนะครับว่าในสมัยนั้นนะครับในสมัยของพญาเมืองแก้วนะครับกษัตริย์รัชกาลที่ 11 แห่งราชวงศ์มังรายนั้นนะครับท่านปกครองอาณาจักรล้านนานะครับโปรดให้สร้างพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการที่จะสมัครสมานสามัคคีพระสองนิกายนะครับให้ปรองดองกันนะครับแล้วพระองค์ก็ได้พระราชทานนามให้กับพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระเจ้าสิริธรรมจักรพรรดิราชก็หมายถึงว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นนะครับจักรพรรดิแห่งธรรมเลยนะครับ ครับแต่ว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับมีน้ำหนักมากนะฮะถึง 9,000 กิโลหรือว่า9ตื้อนั่นเองจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับจึงได้สร้างพระวิหารอยู่ที่วัด เก้าตื้อนะฮะหรือว่าวัดสวนดอกนี้นั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธรูปต้นแบบนะครับ โดยครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญหลวงแห่งล้านนานะครับคือท่านบอกว่าถ้าวัดใดไม่มีองค์พระประธานก็ให้มาดูแบบนะครับที่พระเจ้าเก้าตื้อที่วัดสวนดอกนะครับ ครับซึ่งพระเจ้าเก้าตื้อนี่นะครับชาวล้านนาก็ถือว่าเป็นพระพุทธชินราชแห่งล้านนานั่นเองนะครับถือว่าเป็นพุทธรูปที่มีความงดงามนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากนะครับถ้าเราจะลองมาพิจารณากันดูนะครับก็คือพระพุทธชินราชนั้นนะครับก็สร้างโดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัยซึ่งพระองค์ทรงเป็นธรรมิกราชา นั่นก็คือพญาลิไทยนั่นเองนะครับ เป็นพระมหาธรรมราชาพญาลิไทยที่1นะครับเป็นผู้สร้างพระพุทธชินราชขึ้นมานะครับซึ่งถึงแม้ว่าตามตำนานนะครับก็บันทึกว่าไม่สามารถที่จะสร้างสำเร็จได้จนกระทั่งพระอินทร์จะต้องแปลงกายลงมานะครับเป็นชีปะขาวในการที่จะช่วยสร้างพระพุทธชินราชให้สำเร็จสวยงามลุล่วงนะครับ ส่วนพระเจ้าเก้าตื้อนะครับก็สร้างโดยพระเมืองแก้วนะครับ อายุของท่านเนี่ยนะครับห่างกันร่วม145 ปีครับคือพญาลิไทยนะฮะสร้างพระชินราชนะครับในปีพ.ศ. 1900 นะครับส่วนพระเมืองแก้วนะครับได้สร้างพระเจ้าเก้าตื้อไว้นะครับปีพ.ศ. 2052 นะครับ แต่ว่าด้วยศักดิ์และสิทธิ์แล้วนะครับ กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ไม่ได้ทรงแตกต่างกันเลยนะครับนั่นก็คือพญาลิไทยนะครับท่านเป็นหลานของมหาราชองค์สำคัญนั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับส่วนพระเมืองแก้วนะครับท่านก็เป็นเหลนสายตรงนะฮะจากพระเจ้าติโลกราชซึ่งเป็นมหาราชแห่งล้านนานะครับแล้วพระองค์ก็ถือว่าทรงเป็นธรรมิกราชานะครับทั้งแผ่นดินสุโขทัยและแผ่นดินล้านนานั่นเองนะครับก็คือทั้งสองรัชกาลเนี่ยต่างก็เป็นยุคทองของวรรณคดีทางพระพุทธศาสนานะครับด้วยพญาลิไทยนะครับทรงเป็นผู้รจนาไตรภูมิพระร่วงนะฮะซึ่งก็ตกทอดมานะครับหลายร้อยปีจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยความที่พระองค์ทรงรอบรู้เรื่องของพระไตรปิฎกนะครับส่วนพระเมืองแก้วนะครับพระองค์ทรงอุปถัมภ์นักปราชญ์ราชบัณฑิตให้ประพันธ์นะครับบาลีปกรณ์จำนวนมากมายเพราะฉะนั้นจึงมีมรดกแห่งวัฒนธรรมล้านนาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูนะครับปรากฏการณ์นะครับหรือว่ามูลเหตุแห่งการสร้างพุทธรูปทั้งสองพระองค์นะครับคือพญาลิไทยเนี่ยนะฮะได้หล่อพระพุทธปฏิมาพร้อมกัน3องค์นะครับที่เมืองสองแควพิษณุโลกนะครับนั่นก็คือพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาและพระพุทธชินราชนะครับปรากฏว่า2องค์แรกหล่อเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแต่พระพุทธชินราชมีอุปสรรคนานับประการนะครับหล่อครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่สำเร็จนะครับจนกระทั่งพระอินทร์จะต้องลงมาช่วยสร้างนะครับสำหรับมูลเหตุในการสร้างพระเจ้าเก้าตื้อที่เชียงใหม่นะครับก็ด้วยที่ว่าพระเมืองแก้วนะครับท่านมีพระราชประสงค์ที่จะรวมคณะสงฆ์ ที่แตกแยกกันสองนิกายคือนิกายสวนดอกและนิกายป่าแดงให้หันหน้าเข้าหากันให้เกิดความสมานฉันท์นะครับจึงได้นิมนต์พระจากสองนิกายมาร่วมสวดนิกายละ500รูปรวมแล้วก็คือ 1,000 รูปนะครับและเมื่อได้ประสานรอยร้าวของสงฆ์ทั้งสองนิกายแล้วนะครับก็ได้ทำการสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นจักรพรรดิราชานะครับตามอย่างพระเจ้าติโลกราชผู้เป็นทวดนะครับด้วยการเฉลิมนาม พระพุทธปฏิมาองค์นี้ว่าพระเจ้าสิริทรงธรรมจักรพรรดิราชนะครับ นี่ก็คือชื่อเต็มนะฮะพระนามเต็มของพระเจ้าเก้าตื้อนั่นเองนะครับ ครับเราลองมาดูพุทธลักษณะนะครับของพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการระดมช่างฝีมือเยี่ยมยอดนะฮะทั้งจากศรีสัชนาลัยหริภุญชัยนั่นก็คือลำพูนนะครับเชียงแสนกำแพงเพชรและเมืองสองแควพิษณุโลกนะครับมาร่วมกันวางแผนนะครับขึ้นหุ่นปั้นจนได้พุทธศิลป์ที่งามที่สุดนะครับในแผ่นดินสยามและก็ถือว่าปัจจุบันนี้เป็นพระพุทธรูปที่มีความงามที่สุดในโลกด้วยนะครับแต่เมื่อพิจารณาดูดีๆนะครับพระพุทธชินราชไม่ใช่ศิลปะแบบสุโขทัยแท้นะฮะแต่ว่ามี กลิ่นอายนะครับที่เรียกว่ามีความเป็นเชียงแสนปนอยู่มากนะครับเชียงแสนนั้นก็คือส่วนหนึ่งของล้านนานั่นเองนะครับในมุมกลับกันครับปรากฏว่าถ้าเราได้พิจารณาองค์พระเจ้าเก้าตื้อก็จะพบว่าไม่ได้เป็นรูปแบบพระพุทธรูปล้านนาแท้ๆนะครับเช่นเดียวกันกับพระพุทธสิหิงค์ในวัดพระสิงห์นะครับแต่ปรากฏว่ากลับมีอิทธิพลของสุโขทัยแฝงเร้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระรัศมีเปลวบนพระโมลีก็ดีนะครับหรือว่าการครองจีวรที่มีชายสังคติยาวจรดพระนาภีนะครับหรือว่าการนั่งขัดสมาธิราบการทำนิ้วพระหัตถ์เสมอกันทั้ง4นิ้วนะครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่เป็นพุทธศิลป์ที่เคยมีมาก่อนบนแผ่นดินล้านนาแต่นี่เป็นอิทธิพลโดยตรงของศิลปะแบบสุโขทัยเพราะฉะนั้นความงดงามของพระพุทธชินราชและพระเจ้าเก้าตื้อนะฮะจึงถือว่าเป็นสุนทรียะในระดับสากลที่ข้ามพรมแดนนะฮะข้ามพรมแดนจากสุโขทัยสู่ล้านนาจากล้านนามาสู่สุโขทัยนั่นเองนะครับ และมีเหตุอัศจรรย์ใจอย่างมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือการหลั่งน้ำพระเนตรที่ไม่ขอย้ายไปที่อื่นนะครับซึ่งมีบันทึกเอาไว้นะครับว่าในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาตอนที่เสด็จมาที่พิษณุโลกนะครับปีพุทธศักราช 1981 นะครับช่วงก่อนที่จะต้องนะครับกรำสงครามศึกนะฮะกับพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาอย่างยืดเยื้ออีก 11 ปีต่อมานะครับปรากฏว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับได้ทอดพระเนตรเห็นน้ำพระเนตรพระพุทธชินราชนะฮะ ไหลออกมาเป็นโลหิตนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับแผ่นดินสองแควพิษณุโลกศรีสัชนาลัยก็กลายเป็นสมรภูมิรบ ระหว่างกษัตริย์สองพระองค์ผู้มีนามคล้ายคลึงกันซึ่งแปลว่าสามโลกทั้งคู่นะครับก็คือการรบกันระหว่างพระบรมไตรโลกนาถและพระเจ้าติโลกราชนั่นเองนะครับและต่อมานะครับเมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อนนี้นะครับพุทธศักราช 2445 นะครับน้ำพระเนตรพระพุทธชินราชก็ไหลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระปิยมหาราช สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับได้เสด็จพิษณุโลกนะครับด้วยความตั้งพระทัยที่จะอัญเชิญพระพุทธชินราชไปประดิษฐานที่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพมหานครนะครับปรากฏว่าเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นนะครับพระหลั่งน้ำพระเนตรนะครับจึงทำให้พระพุทธเจ้าหลวงนะครับต้องรับสั่งให้ช่างหลวง ทำการหล่อองค์จำลองนะครับไปประดิษฐานไว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับในส่วนของพระเจ้าเก้าตื้อก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่หล่อเสร็จใหม่ๆนั้นนะครับพระเมืองแก้วตั้งพระทัยว่าจะขนย้ายพระเจ้าเก้าตื้อ ไปประดิษฐานนะครับณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์นะครับซึ่งเป็นวัดสำคัญนะครับในเขตคูเมืองกลางเวียงเชียงใหม่เลยแต่น้ำพระเนตรพระเจ้าเก้าตื้อไหลพรากนะครับเสลี่ยงคันหามก็หักโค่นหลายต่อหลายครั้งคือไม่สามารถที่จะ ยกพระองค์ได้จึงเป็นอันว่าพระเจ้าเก้าตื้อไม่ประสงค์ที่จะให้เคลื่อนย้ายจากวัดสวนดอกไปที่วัดพระสิงห์นะครับพระเมืองแก้วจึงต้องยอมให้พระเจ้าเก้าตื้อประดิษฐานณที่แห่งเดิมจวบจนปัจจุบันนี้นะครับและในวันนี้เองนะครับถ้าเราดูนะครับวัดต่างๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ องค์พระประธานส่วนใหญ่นะครับก็มักจะเป็นพระพุทธชินราชเพราะถือว่ามีความงามที่สุดนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยอยุธยามาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับและวัดต่างๆนะครับทั่วทั้งล้านนานะครับ ประมาณถึง300แห่งนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็บอกให้ช่างปั้นนะไปดูต้นแบบพระเจ้าเก้าตื้อที่วัดสวนดอกจึงทำให้พุทธศิลป์ของพระพุทธชินราชและพุทธศิลป์ของพระเจ้าเก้าตื้อกลายเป็นพิมพ์นิยมก็คือต้นแบบให้กับวัดต่างๆนะฮะทั่วทั้งอาณาจักรล้านนาและทั่วทั้งสยามประเทศและทั่วทั้งโลกไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับข่าวมหามงคลสำหรับคนไทยทั้งประเทศก็คือว่า หลวงพ่อครูบายานทิพย์วัดพิพัฒน์มงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับท่านได้มีเมตตานะครับได้สร้างนะครับตามเทพนิมิตเลยนะครับสร้างพระเจ้าเก้าตื้อนะครับซึ่งมีขนาดหน้าตัก5เมตรสูง15เมตรซึ่งถือว่าใหญ่มากๆน่าจะใหญ่ที่สุดเลยตั้งแต่เคยมีการสร้างมานะครับสร้างเอาไว้แล้วนะครับที่วัดพิพัฒน์มงคล โดยมูลนิธิธรรมดีก็ได้รับความเมตตาให้เป็นประธานหล่อองค์พระครั้งที่5ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับในวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้องค์พระสำเร็จสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ และกำลังมีการสร้างวิหารหลวงพระเจ้าเก้าตื้อนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของหลังคาพระวิหารนะครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จำลองมาจากวัดเชียงทองที่หลวงพระบางนะครับ สปป.ลาวนะครับ รายละเอียดของวัดเชียงทองเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ